ที่ที่สามารถใช้ได้กับทุกคน แล้วก็อยากให้เออทุกคนเนี่ยได้ทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราสอบผ่านนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BerryyMint Channel นะคะ ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะคะ ประมาณ สอง เดือนเดือน สอง เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นช่วงที่ยุ่งๆอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เพิ่งได้เข้าทำงานนะคะสามเดือนแล้วนะคะ ก็ มีคำถามเข้ามามากมายทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบเอ้ยยังมีคนเข้ามาดูช่องเรา ยังมีคนที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการเรียน การทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามกลับมาอัพคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ การสอบสภาการพยาบาลนะคะ ก็ เพิ่งสอบไปเพิ่งสอบไปก็นานอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ายังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่อะไรเงี้ย ความตื่นเต้น ความไม่มั่นใจในการที่จะทำข้อสอบหรือแบบทำเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ผ่านแน่เลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมารีวิวให้ทั้งน้องๆที่ กำลังเรียนอยู่นะคะ ที่จะอยากแนะนำให้เตรียมตัวยังไง แล้วก็น้องปีสี่อะไรเงี้ยค่ะ ที่กำลังจะสอบปีหน้า ก็อยากจะให้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆอะไรเงี้ยค่ะค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องตบมือให้ตัวเองก่อนนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่สอบผ่าน แปด วิชาในรอบแรกนะคะ ก็จะมาพูดถึง ข้อสอบไม่ใช่พูดถึงข้อสอบจะมาพูดถึงการสอบนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นการสอบวัดความรู้เพื่อขึ้นทะเบียนใบประกอบวิชาชีพของเรานะคะ ถ้าเราสอบผ่านแล้วนะคะ เราก็จะสามารถจบจบแล้วได้ใบประกอบมาแล้ว เราก็สามารถไปทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ก็คือมีใบรับรองว่าเออเป็นใบประกอบวิชาชีพของเรา แล้วก็ถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่าใบประกอบวิชาชีพด้วย เป็นส่วนที่เราได้เปล่าทุกเดือนเลยนะคะอืม แล้วก็การที่ข้อดีของการที่เราสอบผ่านตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็คือโล่งค่ะ โล่งมากๆนะ แล้วก็ไม่ต้องมาอ่านหนังสือใหม่ขณะที่เราทำงานแล้วอะไรเงี้ย อย่างค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำทริคนะคะที่ สำหรับที่คิดว่าเป็นทริคที่สามารถใช้ได้กับทุกคน แล้วก็อยากให้เออทุกคนเนี่ยได้ทำสิ่งสิ่งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เรา สอบผ่านนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ พี่ก็อยากจะ บอกทั้งน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ แล้วก็น้องๆปีสี่ที่จะสอบปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ คือ เอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับที่พี่คิดว่าทำให้พี่สอบผ่านก็คือการ short note เป็นของตัวเองนะคะเอ่ออย่าพึ่ง short note ของคนอื่น นะ พี่รู้สึกว่า พี่มีโพยอะค่ะ ก็คือแบบไม่ใช่ <laughs> ใช้คำว่าโพยเอ่อ short note หรือว่าอะไรต่างๆที่เขาส่งกันมาอะไรเงี้ยค่ะเอ่อจะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าขี้เกียจอ่านหนังสือ ขี้เกียจแบบอ่านทั้งเล่มอะไรเงี้ย ช่วงที่ใกล้สอบแล้วเหลืออีกสองเดือน เอ่อไม่มีเวลาสอบแล้วอะไร ไม่มีเวลาที่จะแบบไปนั่งอ่านทั้งเล่มสำหรับวิชานี้อะไรเงี้ย เอาลองลองดู short note ของคนอื่นนะคะ มันทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจ บางทีเขาใช้คำย่อ บางทีเขา เอ่อ เขียนแบบข้ามๆมาอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเฮ้ยอะไรเราพออ่านไปมันก็เกิดคำถามในใจว่าแบบเอ้ยใช่เปล่าเขาเขียนแบบนี้มาแล้วอ้าวทำไมที่เรารู้มันเป็นอย่างนี้มันผิดหรือเปล่าทำให้ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มจาก short note นั้นๆนะคะเอ่ออยากจะแนะนำน้องๆทุกคนเลยนะคะที่ยังไม่ได้สอบแล้วก็ต้องสอบ <laughs> ก็คือ short note ของตัวเองเลยค่ะย้อนย้อน short note เลย เอา blueprint มากางเลยนะคะมีวิชามีบทไหนวิชาไหนสอบบทไหนอะไรบ้างเราเรียนไปหรือยังเรียนไปแล้วอ่ะเอาชีทขึ้นมากาง short note เลยยังบทไหนยังไม่ได้เรียนเรียนจบแล้วทำ short note เลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วยิ่งน้องปีหนึ่งปีสองปีสามอะไรเงี้ยคือยังมีเวลาอีกเตรียมตัวอีกเป็นปีอะ วันไหนเสาร์อาทิตย์ลองแบบเฮ้ยว่างๆกลางคืนอะไรเงี้ย short note สักวันละบทสองบทคือเป็นสิ่งที่เราควรทำมากๆจริงๆนะคะทำให้เราได้ทวนตัวเองไปด้วยในตัวแล้วก็อ่ะเตรียมตัวได้เตรียมตัวขึ้นตึกเพื่อเอานำความรู้การพยาบาลตรงนี้ไปใช้ได้ด้วยนะคะการ short note นะคะก็คือ short note ทั้งความรู้ในเรื่องนั้นๆแล้วก็การพยาบาลที่สำคัญด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาจะถามก็คือถามการพยาบาลนี่แหละค่ะว่าเราควรจะให้การพยาบาลยังไงการพยาบาลอันไหนไม่ใช่นะคะ พี่ได้ short note ไว้ประมาณ สองสาม วิชาค่ะอืมซึ่งทำให้พี่แบบ สบายมากๆในสามวิชานั้นแต่อีกห้าวิชาที่เหลือก็คือ ย่ำแย่มากๆเลยนะคะวิชาที่แบบทำให้พี่มั่นใจมากๆก็คือเอ่อมารดาทารกและการผดุงครรภ์พี่สรุปไว้แบบสวยงามมากๆเดี๋ยวเอาคือตัวอย่างขึ้นให้ดูนะคะเอาจดไว้สวยงามมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเอ่อเขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะนั่นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรู้อย่างนี้เราแบบไม่ทำไปทุกวิชาเลยวะเออมันจะทำให้สบายมากๆค่ะอืม โอเคนะโอเคอันที่สองนะคะก็คือการวางแผนตารางการอ่านหนังสือค่ะ ทันทีที่เราแบบ กำลังจะจบแล้วอะไรเงี้ยเราดูว่าเฮ้ยเราสอบวันไหนมีเวลาเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้จนถึงใกล้ๆสอบเผื่อวันสอบล่วงหน้าไว้เผื่อก่อนสอบล่วงหน้าไว้ด้วยที่แบบให้เราพักผ่อนให้เพียงพอไม่ใช่แบบหามรุ่งหามค่ำโต้รุ่งยันเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วอีกวันสอบอันนี้ไม่เอานะคะก็คือวางแผนการอ่านหนังสือวางแผนทำตารางการอ่านหนังสือให้ดีว่า จากวันนี้ถึงวันก่อนที่เราจะสอบเนี่ยเหลือเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็แต่ละวิชาเนี่ยเราจะวางแผนยังไงจะอ่านกี่วันให้จบวิชานี้ อันนี้ก็ไม่ตายตัวเพราะว่าแต่ละคนเวลาที่เหลือก็ไม่เท่ากันนะคะอันนี้ให้วางแผนดีๆแล้วก็อ่านหนังสือให้จบก่อนอย่างน้อยเดือนสองเดือนก่อนสอบอ่ะอันนี้คือข้อดีที่สุดที่ควรทำนะคะซึ่งพี่ก็ทำไม่ได้ นะคะก็อย่าลืมเผื่อเวลารีแลกซ์ให้ตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าแบบเครียดมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆอ่านถ้ายิ่งมีเวลาเหลือยิ่งวางแผนเร็วเตรียมตัวเร็วก็จะยิ่งมีเวลาให้เรารีแลกซ์ไปอ่านหนังสือไปเครียดๆก็ หยุดแล้วก็ไปหาดูอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันแรกก็คือทำ short note ของตัวเองนะคะ อันที่สองก็คือทำตารางเวลาอ่านหนังสือ ให้มีประสิทธิภาพพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าแบบอัดไว้ทั้งวันเช้ากลางวันเย็นคือแบบอ่านทั้งวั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 นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ล้าแล้วก็ ช่วงเย็นๆหรือแบบอะไรที่เหลือมันไม่มีไม่มีประสิทธิภาพแล้วอะอืมเอาให้แบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ยังดีแล้วก็ให้เราแบบโฟกัสเต็มที่ไม่ใช่แบบจัดตารางทั้งวันทั้งคืนอ่านหนังสือแต่ว่าจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้คุณภาพอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เสียเวลาเปล่านะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือการติวกับเพื่อนการติวกับเพื่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ รู้สึกว่ามันได้ผลมันจำได้เวลาที่แบบเพื่อนแย้งขึ้นมาแล้วเราจะแบบใช้ความคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ discuss กันก็ทำให้ บางทีเจอโจทย์ที่แบบเราเคยคุยกันนี่อะไรเงี้ยมันจะฉุกขึ้นมาในหัวอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ คร่าวๆนะคะประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายก็คือช่วงก่อนสอบเนี่ยเราก็ ทำใจให้สงบไม่เครียดนะคะคือไม่รู้อะรู้สึกว่าส่วนตัวนะรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าเครียดไปกดดันไปมันมันจะทำให้เกิดผลดีอะไรอะนะคะแบบรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันก่อนสอบหรือแบบคืนก่อนสอบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยมันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นวันก่อนสอบแบบพรุ่งนี้สอบเงี้ยวันนี้ควรแบบเล่นให้เต็มที่ไม่ใช่แบบมานั่ง crumble อ่านหนังสืออยู่แบบ เออมันควรพักผ่อนแล้วก็ให้ร่างกาย relax ให้พรุ่งนี้แบบตื่นมา fresh แล้วก็พร้อมที่จะทำข้อสอบนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์ในการสอบให้พร้อมบัตรประชาชนดินสอในการฝนนะคะหลายๆแท่งกบเหลาดินสอยางลบอะไรเงี้ยคือเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะสอบอย่างน้อย สองสาม วันน่ะค่ะหรืออะไรจะได้ไปซื้อได้นะคะอืมแล้วก็นั่นแหละด้านจิตใจก็คือก่อนสอบอ่ะก็ ดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อะไรไปเลยให้เราแบบ relax ผ่อนคลายไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยไม่อ่านหนังสือจะดีหรออะไรเงี้ยคือเราก็คิดสิว่าเราแบบอ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วอะคือวันหนึ่งที่ก่อนสอบเราควรจะได้ relax นะคะให้ร่างกายเราแบบเออฉันพร้อมแล้วนะคะการเตรียมตัวให้พร้อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็ความรู้แล้วก็จิตใจนะคะถ้า เราเตรียมตัวช้าเราก็ต้องวางแผนอีกแบบนึงก็จะเป็นแผนที่แบบเร่งรีบอะไรเงี้ยนะคะก็ขอเอา เรื่องเวลาอ่านหนังสือให้ดีว่าเราชอบเช้าเราชอบกลางวันชอบบ่ายหรือชอบเย็นหรือชอบกลางคืนนะคะเวลาไหนไม่ตายตัวเวลาไหนไม่ผิดคือแบบเฮ้ยเพื่อนตื่นมาอ่านหนังสือตั้งแต่เช้าเลยอะเฮ้ยเราตื่นตั้งเที่ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาคิดอีกทีมันก็ไม่เกี่ยวกันเพราะว่าถ้าเราทำตอนกลางคืนได้ดีเราเริ่มอ่านสามทุ่มพี่เริ่มอ่านประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ยบางบางวันก็ได้แค่แบบสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนสามชั่วโมงสองสามชั่วโมงอย่างเงี้ยคือพี่เป็นคนที่อ่านหนังสือน้อยมากๆในการสอบช่วงนี้แต่พี่รู้สึกว่าเอ้ยการอ่านของเรามันก็มีประสิทธิภาพนะเวลาที่เราลองทำข้อสอบหรืออะไรเวลาที่เราลองถามกับตัวเองเราตอบได้อะไรเงี้ยเราประเมินตัวเองเราก็ ไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เคยบอกไปเมื่อกี้ว่าพี่ short note ไว้ประมาณ สองสาม วิชาเนาะ แล้วก็อีก ห้า วิชาที่เหลือพี่ short note ใหม่เกือบทุกวิชาเลย โดยเฉพาะวิชา adult ก็คือผู้ใหญ่นะคะ ก็คือมันเยอะมากๆค่ะ พี่นั่งแบบขอไฟล์น้องนั่งอ่าน adult ที่แบบตัวเองไม่เข้าใจที่เราแบบเอออ่าน short note ของคนอื่นแล้วเราไม่เข้าใจเราก็เลยแบบตัดสินใจวางแผน อ่านหนังสือใหม่ก็คือเอ่อ short note ใหม่แต่ละบทเลยการพยาบาลมีอะไรบ้างอ่านคร่าวๆคือแบบ short note ใหม่เองเกือบทุกวิชาเลยอะค่ะอันนี้
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น short note ที่เคยทำไว้แล้วนะคะ ก็จะมีวิชาดาวมีมารดาทารก แล้วก็มีเด็กอยู่บางส่วนนะคะ เอ่อแล้วก็พี่ก็ทำ short note ของ Adult ใหม่หมดเลย อันนี้ก็คือไฟล์ของ Adult ทั้งไฟล์เลยนะคะ ก็มีประมาณร้อยกว่าหน้าเลยค่ะ แล้วก็วิชาอื่นๆนะคะ ก็คือทำ แทบทุกวิชาเลยอ่ะ อืม สรุปภายในแบบ ระยะเวลาไม่ ประมาณเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะทำไม่ครบทุกบทนะคะ ในในวิชาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ทำให้แบบ ช่วงนั้นก็จะอ่านหนังสือเยอะมาก แล้วก็เป็นหนังสือที่เออตัวเอง short note เองรีวิวเองอ่านเองก็คือจะได้ความรู้แน่นมากๆ แล้วก็เอา short note พวกนี้ไว้อ่านช่วงแบบใกล้ๆจะสอบจริงๆ เอาไว้ทวนตัวเองอย่างรวดเร็วอีกทีนึง ก็คือทำให้เราแบบได้รีวิวความรู้เนื้อหาทั้งหมด ได้นะคะ อืม อย่าง ค่ะอันนี้นะคะก็เป็น planner ที่พี่ทำไว้นะคะ ก็อันนี้ก็วางเป็นตารางเลยนะ เป็นวันๆ เป็น เอ่อวางแผนเป็นเดือนเลยว่าแต่ละวันจะอ่านวิชาอะไรบ้างให้จบทุกบทให้ทันนะคะ อืม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น blueprint นะคะ ก็สามารถโหลดได้เลยใน Google นะคะ ของปีล่าสุดเนาะ
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ พี่ก็จะพยายามไปหาข้อมูลแล้วก็มาตอบให้นะคะ อืม ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพ ผ่านแปดวิชาตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่สอบเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะ แล้วก็ พี่เชื่อว่าทุกคนน่ะ ทำได้นะคะ เราเรียนมา เรามีความรู้อยู่ในตัวอยู่แล้ว ก่อนสอบมันก็อาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่พอได้ไปทำจริงผลออกมามันก็จะคุ้มค่ากับการที่เราเตรียมตัวมาดีนะคะ ก็ถ้าใครถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะรีบมาทำคลิป ให้น้องๆ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ